วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม
แม้จะยังไม่ได้นั่งตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเต็มตัวแต่ยิ่งนานวันเข้าสถานะความน่าเชื่อถือของยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยิ่งถูกบั่นทอนลงตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏและได้เกิดขึ้นขณะที่ยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่มีคนจากตระกูลชินวัตรเข้ามาร่วมจัดครม.เป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารพรรคจะต้องว่าไปเป็นคำพูดที่ประกาศออกสู่สาธารณชนสำหรับว่าที่นายกรัฐมนตรีแต่วันนี้ขวัญชัยไพรพนาซึ่งบินไปพบทักษิณชินวัตรที่ดูไบตั้งแต่วันศุกร์ผ่านมากลับมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิว่าทักษิณเคาะแล้วที่จะเลือกจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและปลอดประสบสุรสวัสดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบนี้เราจะเชื่อใครดีระหว่างว่าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์กับขวัญชัยไพรพนาสถานการณ์อย่างนี้นับวันจะยิ่งบั่นทอนยิ่งลักษณ์ลงทุกวันน่าเห็นใจว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกจริงๆครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน